วันนี้ก็มารีวิวของใหม่นะคะที่หนูได้มาจากร้านนะคะ เรามาดูร้านที่เขียนกันก่อนอันนี้ไปซื้อมาที่ร้านที่เห็น อันนี้จะเป็นเบนเทนนะคะ <coughs> เสียงอาจจะเห็นหน่อยนะก็ โอเคเขาจะบอกว่าสมุดฉีกเหรอ ฉีกอะเขาเขียนว่าสมุดฉีกอ๋อมันฉีกออกมาได้ โอเคนะคะ อันนี้ เราแบบพอคนซื้อของก็อันนี้แอร์ไม่ค่อยเย็นก็เลยเปิดพัดลมนะคะ ถ้าได้ยินเสียงพัดลมก็ต้องขอประทานโทษ ถ้าไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไร ข้างหลังเขาก็จะเป็นตัวเนี้ย อันนี้ไปซื้อมาที่ห้างนะคะ คือเราอยากได้ลายคิตตี้หรือว่าลายเมโลดี้ก็ได้ เมโลดี้ก็มีนะแต่ว่ามีคนแกะออกมาแล้วก็เลยไม่เอามา ส่วนคิตตี้มีน้องคนนึงเดินเข้ามา อยากจะบอก มีน้องคนนึงเดินเข้ามานะคะ ก็ <coughs> เรากำลังถือใช่ไหมเราตั้งแล้วเราก็ดูลายเบนเทนใช่ไหมคะ แล้วน้องเขาก็หยิบลายคิตตี้ไปเลย แล้วก็เอาก็เลยได้ลายนี้ก็ มันเยอะอยู่ก็เลยเอามานะคะ ถูกมากเลยนะ ไม่เกิน80ถือถ้าเกิน200เราไม่ซื้อแต่ว่าถ้าแบบ100กว่าบาทก็ไม่ซื้อ <coughs> คืออยากซื้อไม่เกิน100นะคะ โอเค ต่อไปอันนี้ไม่ได้ซื้อที่ห้างนะ <coughs> โอเค ชื่ออะไรนะคะอันนี้ มีอันที่ซื้อมาเมื่อวานด้วย รอแป๊บนึงนะคะ แป๊บนึง ชิ้นนี้มันนิ่มกว่า ชิ้นนี้มันจะแบบแข็ง มันมีชิ้นเดียวก็เลยเอามาแข็งมากเลยนะอันเนี้ย อันนี้มันจะนิ่มมากเลย นิ่มนิ่มนิ่ม เพราะว่าเราไม่ได้เลือกเพราะว่าอันนี้มีอันเดียวก็เลยเอามา โอเคต่อไป โอ้ยน้องชอบตก ดูดีทำ โอเค แล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะ จะเป็น คล้ายๆไดยี แต่มันแข็งนะ มันไม่นิ่มแต่ว่าอันนี้นิ่มที่สุดแล้วอะ นิ่มมากเลยเกือบจะทะลุแล้วนะ แต่มันนิ่มนะ อันนี้โคตรแข็งเลย แต่แบบก็จะมีรอยนิ่มอยู่ตรงนี้แหละฉีกยาก คือมีมินิด้วยนะคะ มินิจะมีสี แดง เขียว แล้วก็ อะไรกัน แล้วก็ส้ม แล้วก็ เหลืองมั้ง เหลืองแบบอันเล็กนะคะนี่ เคยซื้อแล้วนะจากพีนะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ ต่อไปเลยจะเป็นสกุชชี่อ่ะจริงๆนะพี่ อันนี้เป็นขนมปัง อันนี้เราเคยซื้อมาแล้วรอบหนึ่งใครไม่ได้ไปดูก็ไปดูคลิปที่เราซื้อมาไปดู ได้นะคะ ส่วนใหญ่มันจะมีสกุชชี่ใหม่ของเราเยอะมากเลยช่วงนี้ ไปซื้อมาเกือบทุกวันอะ เมื่อวานก็ซื้อวันนี้ก็ซื้อเมื่อคืนก็ซื้ออะไรอย่างงี้ ต่อไปจะเป็นจีบีนะคะอันนี้มันจะไม่ slow เลยอะ อันเมื่อวานที่ถ่ายคลิปไป slow กว่านี้ เพราะมันจะนิ่มอะ สีชมพูก็ slow แต่ไม่ได้หยิบมาเพราะว่า สีชมพูอะมันไม่สวยแต่มัน slow ก็เลยเอานี้มานี้มันสีสวยดี นี่นะคะ สีมันสวยไงก็เลยเอามา โอเค แอปมันไม่ค่อยดี เป็นขนมปังอ่ะชิ้นต่อไปเป็นชิ้นสุดท้าย เป็นโดนัทอันนี้คือแบบ ตอนแรกเราจะซื้อตั้งแต่ล็อตที่แบบ ที่เราไปซื้ออันนี้เป็นล็อตเก่าถึงล็อตเก่าหมดแล้วนะคะ ที่เหลือก็อันนี้เป็นล็อตใหม่เพราะว่าล็อตเก่าที่เราเคยซื้อไปมันหมดแล้ว ก็เพิ่งจะไปดูมาก็มี อันนี้ก็ลงตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่ค่อยมีคนซื้อมันก็เลยยังอยู่อยู่ก็เลยซื้อมา เดี๋ยวค่อยไปซื้อมินิ มินิไม่อยากได้เลยโอเคบ๊ายบาย